รวมทั้ง พวกที่ขายของเถื่อนด้วย นะพวกที่ขายของเถื่อนเนี่ย ถ้าคุณขายได้คุณขายไปถึงเวลาถูกจับนะครับ คุณก็รู้เองว่า ทำไมคุณถึงถูกจับนะ ช่วงนี้เขาแต่งตั้งโยกย้ายเขาเลยยังไม่ขยับ เดี๋ยวหลังจากที่แต่งตั้งโยกย้ายเสร็จสิ้นเนี่ย1 ตุลาเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องเอาเงินคืนเนี่ย ที่เขาลงทุนไปเขาก็ต้อง ตับแหลกนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมจะบอกคนที่ขายของเถื่อนเลยว่า นะ คุณขายของเถื่อนเท่ากับคุณเป็นเครื่องมือให้กับคนที่ขายของเถื่อนคือนายทุน เวลาคุณถูกจับเนี่ย นะครับคุณจะต้องถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลัง คุณต้องโดนแวต 7% นะคูณ2เท่าคือ 14% เบี้ยปรับ 2.5 เป็น 16.5% รายได้บุคคลธรรมดาอีกนะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จเนี่ย คุณโดนเนี่ยย้อนหลัง3 ปี คุณคิดดูดีครับสรรพากรเวลาเขาดูเนี่ยเขาดูรายรับอย่างเดียว เขาดูเงินเข้าเขาไม่ดูเงินออก ถ้าคุณมีเงินเข้า100 ล้าน นะครับถ้าคุณไม่ได้เสียภาษีเนี่ย หรือคุณใช้แบบเพราะว่าพวกซื้อของเถื่อนมาเนี่ยหรือซื้อของหนีภาษีมาเนี่ยมันจะไม่สามารถมีบิลใบเสร็จได้แวต 7% มันต้องไปซื้อใบกำกับภาษีปลอมมาสวม ดังนั้นคุณจะโดนข้อหาคือ ซื้อ ขายใบกำกับภาษีปลอมคุณออกบิลใบกำกับภาษีคุณก็เป็นการ ปลอมใบกำกับภาษีนะครับออกให้ลูกค้าเป็นเท็จ คุณซื้อใบกำกับภาษีปลอมคุณก็ซื้อใบกำกับภาษีปลอมมา ใช้นะครับใช้นะในการยื่นสรรพากรเดี๋ยวเขาตรวจสอบได้ นะครับดังนั้นเนี่ยคุณเป็นเครื่องมือของนายทุนแต่เวลาโดนเนี่ยคุณโดนก่อนนายทุนโดนทีหลังเพราะอะไรเพราะเขาจะมาตรวจเส้นทางการเงินของคุณเนี่ยทุกบัญชีของครอบครัวคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องอะไรทุกคนถูกสรรพากรตรวจสอบหมดแหละ แล้วเขาเก่งมากสรรพากรผมบอกให้เลยว่าเขาเก่ง เขาสามารถดึงบัญชีของคุณออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ระบบบัญชีของกรมสรรพากร แล้วเขาจะตรวจรายรับของคุณเนี่ยว่าเงินคุณฟอกไปไหน ไปอย่างไรเนี่ยรับรองคุณรอดยาก นะครับผมบอกให้เลยว่าผมเตือนไว้เลยว่าคนที่ค้าของเถื่อนพวกนี้ไม่คุ้มหรอกครับ เราขายของถูกกฎหมายดีกว่านะปัจจุบันเนี่ย นะครับบริษัทที่ถูกกฎหมายก็มีเยอะแยะขายของถูกกฎหมาย คุณไม่ต้องไปเสียใต้โต๊ะกับเจ้าหน้าที่รัฐปัจจุบันเนี่ยมีอยู่30กว่าชุดคุณคิดดูชุดเฉพาะเก็บของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย คุณจะเอาหน่วยไหนมั่ง มีทั้งหมด30กว่าชุดอ่ะคุณคิดดูดิคุณจะจ่ายไหวไหม เขาจับคุณเนี่ยไม่ต้องมากหรอกเคลียร์เดือนละ 20,000 30 ชุดคุณก็ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะเขานะ 600,000 ต่อเดือน นะปีหนึ่งประมาณ7 ล้านกว่า คุณต้องมาโดนภาษีสรรพากรย้อนหลังอีก นะครับไหนคุณจะต้องถูก หน่วยนั้นหน่วยนี้มา เบี้ยใบรายทาง แล้วคุณจะ กำไรยังไงสุดท้ายคุณก็ทำให้หมาแดก นะดังนั้นเนี่ยผมเตือนเลยว่าคนที่ขายของเถื่อน เลิกได้เลิกนะถูกจับไม่คุ้มกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือถ้ากับทำมาให้หมาแดกไม่พอนะยังเป็นเหยื่อของนายทุนที่เขาขายของเถื่อน ดังนั้นการปราบปรามนะครับอาชญากรรมของเราเนี่ย เราตั้งเป้าอยู่แล้วครับว่าต่อไปเนี่ย กระบวนการที่มีการค้าของเถื่อน ก็ต้องถูกเราแจ้งเบาะแสเพราะผมเองเป็นสายลับของกรมสรรพากรกรมศุลกากรนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า ผมสามารถแจ้งเบาะแสแล้วผม รับสินบนนำจับนะครับผมบอกให้เลยว่าผมรับสินบนนำจับ นะ ตามกฎหมายเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายเคสที่เราไปจับเราได้รางวัลสินบนนำจับ บางคนบอกทำไมผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐทำได้ทำได้ครับเมื่อเราเป็นพลเมืองดี เราสามารถเนี่ยสมัครเป็น นะครับขอประสงค์ที่จะขอรับสินบนนำจับนะครับเป็นสายลับ นะ เราจับ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีรางวัลนำจับ เราก็ประสงค์รางวัลสินบนนำจับอย่างปปงผมก็เป็นสายลับปปง ผมก็ว่ามุ่งหวังรางวัลสินบนนำจับซึ่งไม่เกิน1 ล้านบาทต่อเคสนะครับไม่เกิน1 ล้านบาทต่อเคส ถ้าเรายึดทรัพย์เขาได้จำนวนมากเราก็จะได้รางวัลสินบนนำจับ หลังจากศาลตัดสินเสร็จสิ้น นะครับรายละไม่เกิน1 ล้านบาท เห็นไหม ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างเนี้ยมีการโฆษณาเหล้าอย่างเงี้ย นะครับโทษ500,000ปรับ1 ปี นะไอ้โทษจำคุก1 ปีปรับ500,000ผมก็ได้รางวัลสินบนนำจับ50,000 บาท ผมเนี่ยอย่างสามีคนเนี้ย โฆษณา10 ครั้ง ก็ปรับ5 ล้านผมก็ได้ส่วนแบ่ง นะ10 ครั้งก็ได้500,000เพราะว่าสินบนนำจับแล้ว คดีละ50,000เนี่ยเห็นไหม มันหาเงินง่ายในการที่จะปราบปรามพวกกระบวนการขี้อวดเหล่านี้ นะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรมากเราเพียงแต่เอา นะ TikTok ของเขาที่เขามีการโฆษณาอย่างเงี้ย อวดสรรพคุณอวดโม้อย่างเงี้ยนะเพราะว่าเป็นเจ้าของบริษัทที่ นะบอกว่ารวยร้อยล้านพันล้านอย่างเงี้ยเอาไปแจ้งความ10 คดีเราก็ได้แล้วส่วนรางวัลนำจับ500,000หวานเจี๊ยบไหมเนี่ยดีกว่า ทำงานแบบนี้เลยไม่ต้องลงทุน หาเป้าเลยเนี่ยที่โฆษณาอย่างเงี้ย สบายใจเลยเนี่ยผมฝึกให้ทุกคนเนี่ย เรียนรู้การหารายได้นะครับ พี่น้องประชาชนลองหารายได้แบบที่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ไปจับเขาอย่างเงี้ยนะ สบายแล้วนะไอ้พวกโฆษณาเหล้าเนี่ยโอ้ ดื่มไวน์ขวดละ300,000เนี่ยหวานผมหมด ผมยื่นดำเนินคดีหมด นะครับร้องทุกข์กล่าวโทษหมดดำเนินคดี นะครับผมให้ทางสธ.เนี่ย นอกจาก นะครับตรวจเส้นทางการเงินแล้ว ยังให้เอาของเนี่ย นะที่มีการโฆษณาเนี่ย จะเป็นกล่องใหม่อะไรแล้วแต่ที่บอกว่าตรวจไม่พบเนี่ยนะ ไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นะตรวจเลยว่าไอสารเนี่ย ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องที่มีการโฆษณาขายเนี่ยนะ ในเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตเนี่ย มันสามารถทำแล้วลดน้ำหนักได้จริงไหม นะครับ ทำแล้วลดน้ำหนักได้จริงไหม ถ้าไม่จริงเนี่ยมันก็เข้าฉ้อโกงประชาชน นะครับ ซึ่ง จากการที่ผมได้พูดคุยกับทาง นะครับสาธารณสุขนะหรือแพทย์เนี่ยนะครับนายแพทย์ พบเลยว่า เมื่อไม่คุณไม่ใส่สารพวกนี้ มันจะไม่สามารถลดน้ำหนักได้จริง ดังนั้นทุกอย่าง มันจะถูกตรวจสอบด้วย นะครับ นิติวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ อันนี้ก็อยากเตือนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะ พี่น้องครับ ช่วงนี้ ผมก็เห็นคนออกมาช่วยเหลือประชาชน นะ หลายคนเริ่มเปิดตัว นะ คือส่วนมากพวกเราเนี่ยที่อยู่ในวงการเนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่คนที่ทำนะในการช่วยเหลือสังคม มีทนายตั้มมีทนายรณรงค์ นะปี60เนี่ยนะ กำไร611แล้วก็ปี61กำไร 450,000 บาท พอปี62กำไร476,000 บาท แล้วปี63เนี่ย กำไร1,300,000แล้วปี64เนี่ยกำไร8ล้านกว่า นะครับ นะ8ล้านกว่าเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยยังไม่ถึง12ล้านเลยนะครับ ยังไม่ถึง12ล้านแล้วบอกว่า ธุรกิจของตัวเองพันล้านได้ไง ทีนี้ปคบเนี่ยนะครับ มีการตรวจ ค้นโรงงานเขาเนี่ยนะครับที่จ้างผลิตเนี่ย นะยาลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ พบสารไซบูทามีนนะ สารไซบูทามีนเนี่ย มันจะมีผลต่อนะครับ โรคหัวใจโรคหลอดเลือดเนี่ยพวกนี้เป็นสารอันตรายต้องห้าม ในประเทศไทยห้ามใช้นะครับ แต่ปคบเนี่ยก็เข้าไปตรวจค้นนะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างการดำเนินคดีซึ่ง พบว่ายาลดน้ำหนักของบริษัทเนี่ยนะครับ มีสารไซบูทามีนนะ อยู่ระหว่างการดำเนินคดีครับ ซึ่งใส่อยู่ในยาลดน้ำหนัก ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ ดังนั้นที่มาร้องวันนี้เพื่อไม่อยากให้ประชาชนนะครับหลงเชื่อ นะแล้วก็ ยาพวกนี้เป็นยาอันตรายต้องห้ามของประเทศไทย นะครับ ที่มีการตรวจพบ
ที่ให้ร้องตรวจสอบวันนี้มีกี่คนคะ
ทั้งหมด3คนตอนนี้ที่ชัดนะ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวให้เขาดูจาก สิ่งที่เขาโฆษณา
สามคนนี้มีใครบ้างคะ
ก็มีกรรมการผู้จัดการ2คน ผัวเมีย แล้ว
อ๋อ
ก็ตัวน้อง ผู้หญิงที่โฆษณา
แล้วนอกจากไอตัวโพสต์เนี้ยค่ะที่มันมีหลักฐานอื่นไหมคลิปอื่นภาพอื่น
มีเยอะแยะ
นอกจาก
มีครับเยอะมากเพราะว่า อย่างวันนี้ที่เราร้องเนี่ย เอกสารเราหนาแล้วก็ซีดีเนี่ยก็ คลิปวิดีโอเนี่ยมากกว่า20คลิปที่เราเก็บรวบรวมที่เอาที่ชัดนะ ที่ไม่ชัดเราก็ไม่ทำ
ส่วนใหญ่ที่ชัดมันเป็นข้อความอะไรแบบไหนคะพี่
ในข้อความส่วนมากก็จะ โฆษณาอย่างเงี้ย นะ เนี่ยขายพี่มายาเนี่ย สร้างเงิน15 ล้านภายใน3 เดือนกับทุน6,000 เนี่ย ซึ่งคนก็ไม่เชื่อคนไม่หลงเชื่อ ก็มาซื้อพอมาซื้อปั๊บก็เอาไปขายก็ขายไม่ได้ไม่ขายจริง
คลิปวิดีโอตรงนี้นี่เป็นสื่อที่ลงในสื่อประเภทไหน
ลงใน TikTok ของเขาคือเขา จะแบ่งหน้าที่กันทำ สามีก็สร้างคอนเทนต์ในเรื่องของ TikTok ภรรยาก็สร้างใน Facebook เนี่ย แล้วก็ให้แม่ทีมต่างๆ
และอย่างนี้มันเข้าข่ายผิดอะไรยังไงได้บ้างที่อยากที่เราแบบ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์แน่นอนครับชัดเจนพรบคอมพิวเตอร์ นะ
ตามที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้มีความผิด
ใช่พรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ฉ้อโกงประชาชน
สองประเด็น